ขึ้นรถตู้ไปอยุธยาที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับ ตรงท่ารถอยุธยานะครับ ไปลงตรงตลาดเจ้าพรมนะครับ วัดมหาธาตุเนี่ย พี่เขาว่าก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ค่ารถ ห้าสิบ บาท เดี๋ยวเราก็ดูการเดินทางไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ
จากฟิวเจอร์รังสิตมาถึงตลาดเจ้าพรหมพระนครศรีอยุธยา ค่าโดยสาร ห้าสิบ บาท ระยะทาง สี่สิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ แต่ก็สามารถขึ้นและลงตามจุดต่างๆ ของเส้นทางนี้ได้นะครับ เช่น นวนคร
เจดีย์วัดสามปลื้ม
ประตูน้ำพระอินทร์ หรือว่าเซ็นทรัลอยุธยานะครับ
ได้สร้างนะซ่อมแซม
นี่ก็แม่น้ำป่า
ซ่อมแซมจะสองปี
อืม
สร้างใหม่เสร็จไปแล้วแหละ
ครับ
ซ่อมซ่อมนานหน่อย
ตรงนี้คือตลาดเจ้าพรม
ใช่นี่คือท่ารถ
ไปวัดมหาธาตุอีกไกลไหมครับพี่
กิโลเดียว
กิโลเดียว
ผมจะเลี้ยวไปส่งใกล้ๆให้
เดี๋ยว ได้ครับพี่ เดี๋ยวก็ไปวัดมหาธาตุที่จะจัดงานวิ่งนะครับ
ประธานเขาก็พอประธานตายลูกเต้าเขาก็สืบทอด
อืม
เขาเป็นนักการเมืองที่ว่า ผมพิเศษให้เธอ
ครับครับขอบคุณมากเลยพี่
อันนี้คือวัดมหาธาตุอยู่ตรงนี้มันเป็นวัดเก่าวัดร้างนะ บริเวณเนี้ยเรียกบึงพระรามแต่มีแต่แค่เจดีย์เก่าๆเฉยๆเพราะว่ามันเป็น
ใช่ครับเป็นเป็นวัดโบราณ
เป็นวัดโบราณวันนี้สวัสดีครับเดินทางอะไรนะจ๊ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ครับครับครับ
ครับโชคดีครับวันหน้าเจอกันใหม่
ขอบคุณนะครับที่มาส่งวัดมหาธาตุเลย
ครับ ครับ
นี่ก็ขึ้นรถอยุธยานะครับ ขึ้นจากรังสิตของฟิวเจอร์นะครับ ห้าสิบบาทนะครับ อยุธยานะครับ เดี๋ยวก็จะไปงานวิ่ง Ayutthaya Night Run ฟันฟินเฟียนะครับ มีคนซ้อมวิ่งด้วยนะครับเนี่ย
ฝรั่งต้องชอบแน่เลย แบบเขาเห็นแล้วเขาอยาก
พี่มาจากปทุมครับ นี่ก็เจอชาวอยุธยา ครับครับ สี่คน โอเคครับ ยังไม่ได้รับ ทันเปล่าไม่รู้